สวัสดีนะครับ Mor Thoth 915 Tarot นะครับ Mor Thoth ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2569 นะครับ Mor Thoth จะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ความรู้สึกในใจของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรผ่านไพ่ไปหาคุณนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ และ Mor Thoth จะมาอัปเดตพลังงาน และความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่อง Mor Thoth กันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงาน และความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ Mor Thoth ขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณความรู้สึกในใจของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากสื่อสารอะไร ผ่านไพ่ไปหาคุณในตอนนี้นะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยนะครับ คุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่เอาใจใส่คอยดูแลคอย take care กับคนที่รักกับคนที่ห่วงใย มันเหมือนถ้วยแห่งสายน้ำที่เราเคยทุ่มเทให้เขาก็คือหัวใจที่เราทุ่มเทในวันนั้น เราอาจเป็นฝ่ายที่ขอใจของเรากลับคืนมา กับคนที่ไม่ได้เคยแคร์และคนที่ไม่ได้สนใจ ความรู้สึกของเราในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาอยู่ในมุมของเรากำลังกลับมาอยู่ในที่ของเรากำลังมีแบบแผนใหม่ของเรามีพลังงานให้ความคิดถึงความโหยหา มีคนที่กำลังฝากความคิดถึงไปหาคุณในวันที่เขาไม่มีคุณแล้วมันเหมือนทุกสิ่งทุกๆอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินนะในค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังเฝ้ามองจันทร์ไปบนฟ้าไกล พระจันทร์ที่มองไปก็คือพระจันทร์ดวงเดิมพระจันทร์ดวงเก่า ความรู้สึกที่เหงา ความรู้สึกที่เศร้า ความรู้สึกที่เสียใจ และเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงคุณมีพลังงานไพ่ The World The World เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ คุณเป็นคนที่เรียนรู้กับนิสัย คุณเป็นคนที่เรียนรู้ใจคอ พฤติกรรมของเขามาหมดแล้ว คุณรู้ถึงคำพูดโกหก คุณรู้ถึงคำพูดไม่จริง คุณรู้ถึงความคิด และคุณรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาในตอนนี้ คนที่เคยทำผิดต่อคุณกำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไปมีพลังงานไพ่10เหรียญ10เหรียญนี่คือความเติมเต็มคือความเป็นครอบเป็นครัวหรือเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณนะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงิน และเป็นคนที่มีการวางแบบแผนในเรื่องการเงิน หรือช่วงนี้เป็นการที่เราขยับขยายในเรื่องการงานและการเงินและที่ดินของเราบ้านรถของเราก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่10ดาบ10ดาบนี่เป็นพลังงานไพ่เหนื่อยแล้วกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาพยายามทำเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา คือความว่างเปล่าคนที่ไม่แคร์คนที่ไม่สนใจ คนที่เราให้ใจในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาคิดว่าในวันที่เราปล่อยแล้วในวันที่เราก้าวเดินแล้วเราจะไม่มองหันหลังมองย้อนไปในอดีตที่ผ่านมาแต่ถามว่าความรู้สึกมันยังมีความรู้สึกที่เป็นความเจ็บปวดอยู่หรือเปล่าเพราะมีพลังงานให้ความรู้สึกที่ยังเจ็บปวดในตัวตนของเราอยู่เพราะเป็นฝ่ายเราที่ไว้ใจเป็นฝ่ายเราที่จริงจังกับความรู้สึกที่เรามอบให้กับเขานะครับ มีพลังงานไพ่ Knight of Wands นะไอ้ Knight of Wands นี่คือพลังงานไพ่การที่เราไม่อยากเสียใจเองกับคำพูดเก่าๆกับคำพูดเดิมๆและสิ่งเก่าๆและสิ่งเดิมๆที่เคยทำร้ายจิตใจหรือทำให้ความรู้สึกของเราช่าง toxic กับอดีตที่ผ่านมามันเหมือนกับการที่เรากลับมาเยียวยาเรากลับมารักษาในหัวใจของเราในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ถือหัวใจหรือใจที่เป็นพลังงานไพ่ดวงความรู้สึกและจิตที่ผูกพันและใจที่ผูกมัดในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมารักตัวเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสามเหรียญสามเหรียญนี่คือพลังงานไพ่การพูดการคุยการเคลียร์ใจมีคนที่อยากพูดมีคนที่อยากคุยมีคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคนอดีตที่ผ่านมาของคุณกำลังหวนกลับกำลังหวนคืนหรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆแล้วมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดต่อใจของเขาในตอนนี้Devil นี่คือพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณเป็นพลังงานไพ่การที่มีแรงดึงดูดในความรู้สึกสูงในตอนนี้มีคนที่กำลังแอบหึงมีคนที่กำลังแอบส่องมีคนที่กำลังแอบมองคุณอยู่นะมันเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากรู้เรื่องราวของคุณในตอนนี้Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีคนที่กำลังแพ้หัวใจของคุณมีคนที่แพ้ทางคุณมีคนที่แพ้ความรู้สึกของคุณเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาด้วยหัวใจคุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาด้วยความรู้สึกนะครับเป็นพลังงานไพ่9ถ้วยนะ9ถ้วยใต้สำรับนี้คือพลังงานไพ่คนที่รักเพศเดียวกันก็ได้หรือมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยการที่เรากลับมาดูแลและการกลับมามีความสุขในตัวของเราเองนะเราบังคับจิตใจใครไม่ได้เราบังคับความรู้สึกของใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะเดินจากลาจากเขามาในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆและสิ่งที่เราเริ่มต้นนี้จะเป็นอนาคตที่เรามีแบบแผนในอนาคตที่เราไปถึงในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณนะในค่ำคืนนี้ความรู้สึกของคุณอาจเป็นฝ่ายเราที่กำลังกลับมาอยู่ในความโดดเดี่ยวและอยู่ในความรู้สึกแต่ถามว่ายังมีความคิดถึงยังมีความห่วงใยกับเขาหรือเปล่าเพราะมีพลังงานไพ่การที่เคยไปผูกใจเคยไปผูกจิตเคยไปผูกพันร่วมกันมามันยังมีความคิดถึงมันยังมีความโหยหามันมีพลังงานไพ่การที่อยากดูแลเขาในวันนี้อาจเป็นฝ่ายเราที่อยากยังพร้อมให้อภัยสำหรับบางท่านเป็นการที่ยังไม่พร้อมให้อภัยในเส้นทางเดินของเราเราจะเป็นคนที่เลือกและเราจะเป็นคนที่ตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเหรียญที่มีสองด้านที่แยกจากกันไม่ได้มีทั้งความดีความชั่วมีทั้งความถูกมีทั้งความผิดการที่มีทั้งสิ่งที่ถูกและมีทั้งสิ่งที่ผิดที่เราเลือกถูกและการที่เราเลือกผิดและการที่เรากลับมาเลือกในเส้นทางเดินของเราใหม่นะมีคนที่อยากวนย้อนกลับมาในความรักและในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีคนที่อยากกลับมาเปิดใจ พูดคุยกับคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตน ของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ว่าในตัวตนของเขาเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีพลังงานไพ่ใน10ไม้เท้านะ10ไม้เท้าตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังโฟกัสในเรื่องการงานในความรับผิดชอบ หรือมีพลังงานไพ่ความทุ่มเทในเรื่องการงาน หรือตอนนี้เขากำลังเหมือนกำลังแบกภาระความรับผิดชอบในตัวตนของเขาอยู่นะ การกระทำจะเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์คำพูดคนพูดได้แต่การกระทำตรงกับคำพูดตรงกับจิตใจหรือเปล่าคำมั่นและคำสัญญาในวันนั้นเขากำลังคิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันแรกที่เราจะไม่จากลาจากกัน มันเหมือนเดทคือพลังงานไพ่ความพัดพรากการจากลาเป็นไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ไม่จากกันวันนี้ก็จากกันวันหน้า อยากผูกพันกับคุณ อยากจากลาด้วยความผูกพันกับคุณนะมีพลังงานไพ่9ดาบ ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมาก มีคนที่กินไม่ได้ มีคนที่นอนไม่หลับ มีคนที่ข่มตาหลับลงครั้งใด คิดถึงแต่ภาพคุณ คิดถึงแต่หน้าคุณ คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ ที่มีคุณในวันนั้นนะเขาข่มตาให้หลับ เขาข่มใจให้หลับ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามหลับตาลง แต่เขาลืมภาพเก่าๆลืมภาพเดิมๆไม่ได้ ตอนนี้เขากำลังฟุ้งซ่านถึงคุณนะ มันเหมือนกับการที่เขาหยุดคิดเรื่องของคุณไม่ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่9เหรียญความสดใส ความโสดสวยด้วยรอในแบบคุณความเป็นอิสระ ความมั่นใจในตัวของคุณเองนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และคุณเป็นคนที่รู้ว่าไหนคือความจริงอันไหนคือความไม่จริงและอันไหนคือความฝันอันไหนคือความหวังอันไหนคือสิ่งที่เราตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่กำหนด ไม่มีอะไรที่ถูกไม่มีอะไรที่ผิด ไม่มีแต่เส้นทางเดินที่เป็นของเราเองที่เราจะก้าวผ่านทั้งความทุกข์ความสุข ความพัดพรากความเสียใจไปนะ victory ของความสำเร็จ เส้นทางเดินแห่งชัยชนะทุกเรื่องราว มีเรื่องราวในตัวตนของมันเอง มีเหตุการณ์และมีคำตอบ และมีคำถามและมีสิ่งที่เป็นคำตอบในระบบของมันเองอยู่แล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน ความลับที่ไม่มีในโลกนะครับใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยนะเขาปกปิดใจของเขาไม่ได้เขาปกปิดความรู้สึกของเขาไม่ได้เขาปกปิดใจของเขาไม่ได้ไม่ให้คิดถึงภาพคุณไม่ให้คิดถึงหน้าคุณไม่ให้คิดถึงเรื่องราวที่มีคุณในวันนั้นที่เราเคยอยู่ร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Empress The Empress นี่คือเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคุณเป็นคนที่สำคัญต่อใจและเป็นคนที่สำคัญต่อความรู้สึกของเขาในตอนนี้ คุณคือคนที่ดูแลคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องความคิดในความรู้สึก เป็นคนที่แคร์กับความรู้สึก คนที่รักคนที่แคร์เขาแคร์ความรู้สึกเขาแคร์จิตใจซึ่งกันและกัน ในการที่จะพูดอะไรออกมาการที่จะทำร้ายใจของคนที่รักของคนที่แคร์หรือเปล่ามีพลังงานไพ่ The Lover The Lover นี่คือไพ่ของชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรัก การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกคนมีบุญมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมา ถึงต้องมาพบมารักมาทุกข์มาพลัดพรากมาเสียใจ มีคนที่อยากกุมมือคุณไว้ มีคนที่อยากให้คุณมองแววตา ของเขาเข้าไปในก้นบึ้งลึกของหัวใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup มีพลังงานไพ่ Devil Devil นี่คือพลังงานไพ่การที่ในวันที่ห่างไกลกันมีคนที่เพิ่งรู้ใจว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะมีคนที่กระวนกระวายใจทุกครั้ง ที่คิดถึงหน้าคุณที่คิดถึงเรื่องราวที่มีคุณในวันนั้นนะมันมีพลังงานไพ่กิเลสนะครับทุกคนมีกิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงเรารู้ได้ด้วยตัวเราเองว่าอันไหนคือความเป็นดีและอันไหนคือความไม่ดีนะในเส้นทางเดินของเราคุณจะเป็นคนที่กำหนดและการเลือกของเรานะมันมีเหตุการณ์ที่เข้ามาไม่ดีบ้างแต่การที่เข้ามาปรับความเข้าใจในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังหวาดกลัวกลัวอภัยกลัวคุณไม่อภัยกลัวคุณไม่เปิดรับกลัวคุณไม่ให้โอกาสกับเขามีพลังงานไพ่ Judgment Judgment นี่คือไพ่ของผลวิบากกรรมนะทำกรรมอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำและกรรมแบบนั้นนะไม่มีใครที่แก้กรรมให้ใครได้ต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำในตอนนี้มีพลังงานไพ่ในความรู้สึกที่เขาอยากกลับมาชดเชยอยากกลับมาชดใช้อยากกลับมาขอการแก้ไขโอกาสมีไว้ให้คนแก้ไขไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัวนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบมีพลังงานไพ่ Six of Cups วันเก่าๆวันเดิมๆภาพความทรงจำเก่าๆภาพความทรงจำเดิมๆยังหลอกหลอนเขาอยู่ในทุกวันนี้นะมันเหมือนคุณกับเขาเคยมีของที่แลกแทนใจกันไว้ก็คืออารมณ์และความรู้สึกเขายังคือถือของที่แลกแทนใจของคุณไว้อยู่ในมือของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่5เหรียญ5เหรียญนี่คือความเหน็บหนาวนะครับ ความเหน็บหนาวความอ้างว้างนะในวันที่เราเดินตามเขาในทุกๆก้าวเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมามองไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่เราทุ่มเทในวันที่เราเดินตามเขาอีกก้าวหนึ่งและเราหยุดเดินตามเขาความรู้สึกในตอนนี้เขาหันกลับมาไม่เหลือแล้วแม้แต่ความห่วงใยไม่เหลือแล้วแม้แต่ความผูกพันไม่เหลือแล้วแม้แต่คนที่เคยเอาใจใส่นะมีพลังงานไพ่สามไม้เท้าสามไม้เท้านี่คือพลังงานไพ่การเฝ้ารอนะการเฝ้ารอโอกาสการเฝ้ารอจังหวะทุกสิ่งทุกอย่างมีวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอและวันเวลาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในวันอดีตแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตที่มาไม่ถึงทุกสิ่งทุกอย่างเราจะได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่การติดต่อของคนที่ห่างไกลของคนที่ห่างไปเขาก็ดูนะว่าคุณยังรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่คุณรู้ใจของเขาคุณรู้ความรู้สึกของเขานะในค่ำคืนนี้เขาฝากเดือนและดาวฝากคำขอโทษไปหาคุณไม่รู้ว่าคุณจะได้ รับรู้ความรู้สึกเดียวกันกับเขาอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ความรู้สึกของคุณกับเขาเป็นความรู้สึกเดียวกันเหมือนคู่ twin flame ที่เคยผูกใจเคยผูกจิตเคยผูกดวงร่วมกันมานะมันเหมือนเขาต้องไปรับผลวิบากกรรมรับผลกรรมของเขาก่อนถึงจะดูว่าใครคือคนที่สำคัญต่อหัวใจของเขาในตอนนี้นะโชคชะตาพรหมลิขิตนำพาแห่งรักให้เราได้กลับมาพบเจอกันถ้าคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันให้ห่างไกลกันสักเพียงใดจะมีคนที่ตามหาหัวใจและจะมีคนที่ตามหาคุณจนพบและคุณจนเจอและเขาจะไม่พลาดโอกาสและเขาจะอยู่เคียงข้างกับคุณนะ ในความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันนะมีทั้งเรื่องราวทั้งความทุกข์ความขัดแย้งความมีผลประโยชน์ต่างๆร่วมกันอยู่นะเพราะมีพลังงานไพ่ Devil เนี่ยคือพลังงานผล วิบากรรมและผลแห่งการกระทำที่เขาเคยทำไว้ในวันนั้นเขากำลังได้รับผลของการกระทำที่มีทั้งความรักความโลภความโกรธความหลงมีคนที่เคยหลงไปในวันนั้นด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่เคยหลงไปมีคนที่อยากกลับมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มองตาเขาคุณก็รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เพราะคุณเป็นคนที่คาดการอะไรแล้วได้อย่างแม่นยำในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีเซนส์แรงและคุณเป็นคนที่มี จิตสัมผัสได้ด้วยตัวของเราเองนะในสิ่งที่เป็นความรู้สึกความรู้สึกเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนสิ่งที่มองไม่เห็นแต่เราสัมผัสได้มันไม่ได้มีอยู่จริงแต่มันเป็นแค่อารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามาเหมือนเราได้สัมผัสถึงจิตวิญญาณในตัวตนของเรานะครับขอดูพลังงานภายใน ข้อความของเขานะครับที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากสื่อสารข้อความอะไรไปหาคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ใน8ไม้เท้านะ8ไม้เท้าเขาอยากให้คุณเปิดรับเขาเข้าไปหรืออยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาด้วยในวันที่คุณไม่เปิดอ่านข้อความเหมือนเขากำลังทนทุกข์ว่าคุณเปลี่ยนไปหรือเปล่าเขาอ่านใจคุณไม่ออกเขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปเพราะแต่ก่อนเป็นฝ่ายคุณที่เคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนโดยที่เราไม่ผิดนะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Wands Page of Wands นี่คือพลังงานไพ่การเริ่มต้นคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันมันมีพลังงานไพ่ความผูกพันและความผูกมัดที่คุณกับเขายังมีความผูกพันและความผูกมัดสายใหญ่ที่ผูกพันสายใหญ่ที่ผูกมัดสายใหญ่ที่เคยร่วมในเส้นทางเดินกันมานะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเริ่มต้นที่ศูนย์นับหนึ่งกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะในตอนนี้เขาอยากให้คุณลืมเหตุการณ์เขาอยากให้คุณลืมสิ่งที่เขาทำไม่ดีไว้กับคุณมีพลังงานไพ่ Ten of Cups เป็นพลังงานไพ่ความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัวคุณคือครอบครัวคุณคือความอบอุ่นคุณคือความเติมเต็มสำหรับบางท่านเป็นการที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Strength นะ Strength นี่คือชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคุณไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาเพราะกับอดีตที่ผ่านมาจะทำร้ายเราไม่ได้เพราะเราไปคิดไปยึดติดในอดีตที่ผ่านมาในวันที่คุณเห็นในความเป็นจริงและมีคนที่กำลังกังวลกระวายในตอนนี้ของเขาอยู่นะว่าคุณคือคนที่ปกป้องเขาดูแลเขาคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้วคุณเป็นคนที่ทำเต็มที่และทำและดูแลและเอาใจใส่เขาดีที่สุดนะครับไปพลังงานไพ่ใน The Star ดวงดาวนับล้านดวงความรู้สึกนับล้านความรู้สึกจักรวาลเวียงคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ให้หลังให้ตายให้ยื้อให้ตายก็ไปอยู่ดีคนที่ใช่ไม่ต้องตามหาไม่ต้องเรียกร้องหัวใจของคุณกับเขาจะสัมผัสกันได้นะมันมีพลังงานไพ่การเยียวยาการรักษาหัวใจของคุณมีพลังงานไพ่ใน Judgment Judgment นี่คือพลังงานไพ่การที่เขาได้รับผลวิบากกรรมทำเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองและก็ต้องเจ็บปวดด้วยตัวของเขาเองนะในตอนนี้เขาอยากกลับไปแก้ไขในสิ่งที่เขากระทำผิดต่อคุณไว้เขาฝันถึงคุณในทุกค่ำคืนคุณอยู่ในความฝันของเขาอยู่ตลอดเวลานะเขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกเล่าเรื่องทั้งความฝันเล่าเรื่องทั้งความหวังเล่าเรื่องทั้งสิ่งที่เราจะตั้งใจทำไปด้วยกันนะครับไปพลังงานไพ่ใน3เหรียญนะ3เหรียญนี่คือพลังงานไพ่การปรับความเข้าใจการลดอีโก้และการกลับมาปรับความเข้าใจคนที่มีอีโก้คนที่มีฟอร์มเยอะคนที่มีฟอร์มมากกำลังแอบมองคุณอยู่ในตอนนี้หรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังรู้ทุกเรื่องราวในตอนนี้ของคุณนะเขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังแอบเสียดายว่าในวันนี้ไม่มีเขาอยู่ในเส้นทางเดินของคุณอีกแล้วในเรื่องราวของคุณในเส้นทางเดินของคุณนะครับไปพลังงานไพ่ใน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาดาวพฤหัสกำลังหมุนดาว วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาวันเวลาที่ไม่เคยรอใครรีบทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจอยากพูดอะไรเคลียร์อะไรให้พูดไปนะในความรู้สึกตอนเนี้ยต่างฝ่ายต่างมาปรับความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์และในวันเวลานี้เราจะได้มาพบเจอกันในทุกห้วงเวลาในทุกวันในทุกเวลานะครับเขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้และในทุกวินาทีและในทุกลมหายใจเขาคิดถึงคุณนะแม้ว่าเขาจะไปทำอะไรแม้ว่าเขาจะทำงานอยู่มันเหมือนกับการที่เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician The Magician นี่คือพลังงานไพ่ความเก่งในตัวตนของคุณเองมีพลังงานไพ่การเรียนรู้ในหลายๆแบบในหลายๆด้านคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วและคุณเป็นคนที่มีความสามารถสูงคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองและคุณเป็นคนที่ต่อยอดให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่องมีพลังงานไพ่9เหรียญ ความสดใสความสดสวยรวยรอในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองนะ The Hierophant นี่คือพลังงานไพ่ครูบาอาจารย์เป็นไพ่ของหมายเลข8เป็น Infinity ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแต่ในสิ่งที่สิ้นสุดก็คือสิ่งที่ว่างเปล่าคือการที่ไม่ยึดมั่นคือการไม่ได้ถือมั่นในตอนนี้มีคนที่กำลังเหมือนอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพาให้เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะมีคนที่ตื่นรู้และมีคนที่คิดได้เขาอยากบอกคุณว่าเขารักคุณมากก่อนที่วันเวลาและวันเวลาจะเนิ่นนานไป และในความทรงจำของคุณไม่มีเขาอีกแล้วในวันที่เราอยากจำกับลืมในวันที่เราอยากลืมกับจำความรู้สึกมันจะเป็นความรู้สึกของเราอยู่หรือเปล่าในตอนนี้เรากำลังเป็นฝ่ายที่กำลังถามหัวใจและถามในความรู้สึกของเราว่าเรายังรักว่าเรายังแคร์ว่าเรายังพร้อมให้อภัยกับเขาคนนั้นหรือเปล่าแต่การให้อภัยเราจะปลดปล่อยพลังงานให้ความทุกข์ความโกรธความแค้นความเศร้าและความเสียใจออกไปในวันที่เรากลับมาเห็นในตัวตนของเรานะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับว่าไพ่จะสรุปและแนะนำให้กับคุณยังไงนะครับมีพลังงานไพ่ใน4ดาบนะ4ดาบนี่คือพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบนะในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาอยู่ในมุมและในที่ของเราในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งตอนเนี้ยเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เหนื่อยแล้วกับการรอคอยแต่การรอคอยมันจะคุ้มค่า กับใครในหัวใจของคุณที่เขากลับมาชดเชยและเขากลับมาดูแลหัวใจของเรามีพลังงานไพ่คิงอวานหรือตอนนี้เขากำลังพัฒนาตัวเองทุ่มเทในหน้าที่ของเขาเพื่อที่จะสามารถมาดูแลและมา support ในสิ่งต่างๆด้วยกันได้นะหรือมีพลังงานไพ่ความหวงในตอนนี้ของเขานะในตอนอยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าในวันที่อยู่ไกลมาแอบหวงคุณอยู่ห่างๆนะครับเป็นพลังงานไพ่7ดาบนะคนที่เคยทำอะไรหลังกำลังเหมือนกำลังมองคุณอยู่และกำลังแอบสืบส่องคนที่เคยกระทำผิดมันเหมือนไม่รู้ไม่มีใครที่รู้แต่รู้อยู่เต็มใจก็รู้อยู่เต็มอกของเขามีพลังงานไพ่ Ten of ครับครอบครัวที่อบอุ่นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากหวังกลับมามีความร่าเริงกันอีกครั้งหนึ่งมีเป้าหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่งเป็นครอบครัวที่อบอุ่น3ดาบความเจ็บปวดครั้งนี้เขาได้รับกับความเจ็บปวดในวันนี้แล้วนะมีพลังงานไพ่ใน Queen of ครับราชินีถือถ้วยนะ Wheel of Fortune มีพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญนี่คือไพ่ในสิ่งที่เราทำแล้วเราทำเต็มที่แล้วในอดีตที่ผ่านมาเราจะไม่เสียใจในสิ่งที่เราเลือกไปเราจะไม่เสียใจในสิ่งที่เราพลาดไปเราจะเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลาของคุณนะคุณมีเป็นคนที่มีแบบแผนและเป็นคนที่คิดวิเคราะห์อยู่อย่างตลอดเวลาของเรานะครับความคิดของเราความรู้สึกของเราในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาจะนำพาสิ่งดีๆให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอกันนะเขาขอเวลาให้เขาได้พิสูจน์ในตัวของเขาเองเขารอคอยคุณอยู่และเขารอคอยการพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะในวันที่เราได้กลับมาพบเจอกันและคุณคือโชคดีที่สุดที่เขาขาดหายไปนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ด915 Tarot ด้วยนะครับก็ขอสวัสดี กับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ